อืม อย่าไปยุ่ง อะไรขอให้มันทำงานช่วยสังคมเธอลองไม่เธออย่าไปคิดอะไรเยอะ เธอดูสิผ้าเหลืองร้อนตอนเนี้ยขนาดเป็นผ้าเหลืองยังร้อนเลยอะหรือทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีวิญญาณมีจิตใจอะมีรักโลภโกรธหลงอะ ถูกป่ะ เธอดูผ้าเหลืองสิ ตอนเนี้ยเป็นไงมั่ง แล้วเอาเงินไปถวายเอาเงินไปให้อ่ะ หมุนเงินกัน บางวัดบางบางอันฟอกเงินเลยนะ จริงๆและส่วนของอีโน่เนี่ยอีโตโน่เนี่ย อ่า อีโตโน่เนี่ย มันก็ใครทำบุญใครทำบุญให้มันมันบริจาคหมดเลย เธอดูสิมันช่วยวัดช่วยเอ้ยช่วยช่วยโรงพยาบาลน่ะ ต้องเอาตรงนี้มาคิดมั่ง บาปมากกว่าโตโน่อ๋อสันสมร คือ ฉันก็พูดพูดจริงๆนะฉันถ้าถามว่า ถ้าถามว่า อ่ามีแฟนอยู่แล้วอะไม่ควรนอกใจฉันเห็นด้วยแต่ตอนนี้มนุษย์อะ โตโน่ก็เป็น โทเธอเธอรู้ไหมว่า อันนี้อันนี้ยกไปนะขบวนการทั้งหมดเนี่ย แค่ถ่ายคลิปอัดเสียงเนี่ยก็คือคนไม่ดีแล้วนะคือคนที่มีแผนร้ายแล้วนะ อีสิกาเนี่ยมีแผนร้ายตลอด ถ้าไม่มีแผนร้ายอย่างนั้นนะเขาไม่อัดคลิปทำเสียงทำอะไรต่ออะไรไว้หรอก มีแผนอยู่แล้ว เกิดมาจนอายุหกสิบกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าฉันไม่เคยเสื่อมศรัทธากับพุทธศาสนาเลยนะ มีครั้งเนี่ยที่อ่อนใจอะเมื่อวานเห็นคลิปแล้วแบบโหอ่อนใจเลย ฉันน่ะอ่อนใจ อ่อนใจและเข้าใจว่ารักโลภโกรธหลงแต่ถ้าเกิดเราตัดกิเลสไม่ได้เราต้องไม่บวช อยู่ข้างนอก ตัดกิเลสไม่ได้เราต้องไม่บวช อืม เสื่อมในตัวบุคเสื่อมนี่ไงก็ฉันอ่อนใจในตัวบุคคลนี่แหละฉันก็ยังพูดอยู่เสมอว่า ฉันยังพูดอยู่เสมอว่าฉันน่ะ ยังเคารพพระพุทธศาสนาเหมือนเดิม แล้วก็ พระจริยวัตรงามๆเนี่ยที่เป็นพระสายสายปฏิบัติก็ยังเยอะมากๆอยู่ เยอะมากอยู่เราก็ยังไหว้อย่างนั้นอยู่ แต่อีพออีสีกากอฟมันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยว่าพระองค์ไหนเราควรว่าควรไหว้ควรควรไม่ไหว้ เราก็รู้ตรงนั้นไง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีไม่มีอีสากสีกากอฟเราก็อาจจะยังไหว้ อารัชชีอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ อืมอ่อนอกอ่อนใจเออจริงๆฉันเป็นคนรักพระไง รักศาสนาพุทธไง มันก็มีความรู้สึกว่า รักศาสนาพุทธ รักศาสนาพุทธพอมาใครมาย่ำยีเราก็รู้สึกไม่ค่อยเราก็รู้สึกไม่ชอบ ไม่อยากเชื่อเลยแม่เหนื่อยจะมีอีกองค์หนึ่งที่ทุกคนถ้าออกออกมาเนี่ยจะแบบเฮ้อจริงเหรอนะ ฉันได้ยินมาขอให้ไม่เป็นความจริงแล้วก็แล้วกัน ถ้าเป็นความจริงนะ เอ้ย เลือกปฏิบัติเอาก็ก็เลือกไหว้เอาหนูเลือกกราบเลือกไหว้เอาแล้วขอให้คิดว่าบุญนั้นสำเร็จแล้วอะ พูดฉันนะพูดตลอดเลยว่า ว่าวัดไหนก็แล้วแต่ที่เลือกปฏิบัติใครเคยได้ยินฉันพูดมาตลอดมั่งว่าวัดไหนนะเอาคนรวยเข้าคนจนรอคิวก่อนฉันไม่ไปวัดนั้นนะใครเคยได้ยินฉันพูดไหม ฉันพูดมานานแล้วนะ ฉันพูดเลยว่าใครที่ วัดไหนก็แล้วแต่ที่เอาคนรวยเข้าไปก่อน เอาคนรวยเข้าไปก่อนแล้วก็คนจนรอคิวอะ ฉันไม่เข้าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ววัดพวกเนี้ย เพราะชีวิตฉันอยู่ได้ ฉันฉันว่าฉันมีวิธีการทำบุญด้วยการทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย อืม เธอเห็นไหมฉันฉันพูดอย่างนี้มาตลอดเลยว่าฉันไม่เข้าวัดอย่างนี้นะ ต้องไปนั่งรอ คนรวยเข้าก่อน คนกวดคนรวยได้สิทธิพิเศษสมัยก่อนมีอยู่มีอยู่ที่หนึ่งอะที่ฉันด่ากลางอากาศเลยด่ากลางโต๊ะเลย เขาล้างป่าช้า แล้วตอนนี้เราเราก็ไปเราก็ไปขุด ล้างล้างป่าช้าใช่ไหม ขุดล้างล้างป่าช้าเราก็ไปแล้วทีนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกองปฏิบัติกองอ่ากองกลางอะเราก็ไป พอเราก็ไปเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลยว่าเออเออไปเดี๋ยวจะไปช่วย ทำความสะอาดล้างป่าช้ากันอะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บก็มีสองแม่ลูกที่ยากจน ดูก็รู้ว่าเป็นคนจนน่ะก็เข้ามาว่าอยากไปช่วยอยากทำบุญแต่ไม่มีเงินอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโดนตะคอกดังๆอ่ะฉันด่าเดี๋ยวนั้นเลยนะ พอด่าเสร็จปุ๊บฉันเรียกคณะกรรมการว่าต้องอีนี่ไม่มี มึงไม่มีสิทธิ์มาด่าคนที่เขาเขาอยากทำบุญ เขาอยากเขาใจเขาเป็นกุศลเขาอยากทำบุญเขาเขาเดินเข้ามา เขาเดินเข้ามาแล้วแบบว่าสองแม่ลูกอะลูกยังเล็กๆอยู่เลยสิบสองสิบสามผู้หญิงทั้งคู่ แล้วแล้วเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปด่าเขาอะไม่เอาอะไม่เหมือนเหมือนแบบว่าดูเขามอมแมมอะ เหมือนดูเขามอมแมมมาไปด่าเขาไม่ได้ฉันเรียกคณะกรรมการมา จัดการกับอีนี่ด้วยนะ แล้วฉันเป็นคนไม่ยอมเรื่องพวกนี้นะเธอ อ่ะพอใจยังใช้ปล่อยผมอีก พอใจยัง อืม ผมแย่นะแย่ตาเนี่ยพอใจยัง อืม จะให้ปล่อยผมเออ กูก็เหนื่อยกับพวกมึงนั้นเนี่ย แล้ว แล้วเวลาเวลาถ้าฉันด่าคนขึ้นมาน่ะฉันไม่ค่อยด่าคนนะแต่ฉันด่าคนหนึ่งฉันบอกว่าล้มทั้งยืนเลยนะ เวลาด่าขึ้นมาล้มทั้งยืนเนี่ยไม่ได้อย่างเงี้ยวัดไหนก็แล้วแต่ที่ที่มีที่มีแบบว่า พื้นฐานการแบบเนี้ยอย่างพิธีอย่างเงี้ยฉันไม่เอาเลยอะ ไม่เอาฉันไม่เข้าบอกมาตลอดว่าวัดเล็กๆเนี่ย บางทีหลังคารั่วกุตรงกุฏิเสียหายหมดไม่มีเลย แล้วมีอีกวัดที่ได้ยินมา อีกวัดหนึ่งนะ เหมือนแบบว่าเหมือนแบบ มีสีกาประจำกุฏิเลยคอยอุ่นอาหารคอยทำนู่นทำนี่ให้ มีอีกวัดหนึ่ง สาธุ ถ้ามีอะไรไม่ดีขอให้เปิดเผยออกมาให้หมด ฉันจะได้รู้ว่าควรจะเข้าวัดไหนไหว้คนไหนไหว้พระรูปไหน ใช่ไหมล่ะ มีอีกวัดหนึ่งอะ ฉันนึกนึกในใจโอ้โห ไม่เกรงกลัวบาปก็ต้องเกรงกลัวสายตาคน คนมองแล้วยังไงต้องกลัวสายตาคน ถูกไหม ไม่ใช่ไม่กลัวอะไรเลย ขอให้ออกมาให้หมดสาธุพระรูปไหนไม่ดีขอให้ออกมาให้หมด ยังมีพระอย่างนี้อีกนะยังมีพระที่แบบ มั่วกับผู้ชายด้วยนะ พระมั่วกับผู้ชายก็มีนะเธอ ต้องให้แม่เล็กเล่า แม่เล็กกิรติเล่า เดี๋ยวไลฟ์สดกับแม่เล็กดีกว่า ให้แม่เล็กเล่าว่าวัดไหน พระเนี่ย อุ้ยตายแล้วลืมเอาอยู่ในตู้เย็น ต้องให้แม่เล็กเล่าแม่เล็กเล่า วัดนั้นน่ะ เขาบอกมีคนมีชื่อเสียงด้วยนะ เป็นคนมีชื่อเสียงเลยนะที่เข้าไป เข้าไปในวัด ผู้ชาย เป็นคนมีชื่อเสียงที่เป็นผู้ชาย คือขอให้รู้เป็นความจริงอะเราฉันไม่ฉัน ฉันอยาก พวกเราต้องฟื้นฟูพุทธศาสนากัน เราต้องฟื้นฟู รูปไหนไม่ดีก็ ลากออกมา เมื่อก่อนฉันไม่อยากยุ่งนะเมื่อก่อนฉันจะคิดว่า ฉันฉันจะคิดว่า รูปไหนไม่ดีเขาก็เขาก็รับกรรมเองเราก็ได้บุญเมื่อก่อนคิดอย่างนี้แต่ตอนนี้คิดไม่ได้มันเยอะเกิน แต่ก็ไม่ได้เสื่อมกับคำสอนของพระศาสดานะ ยังรักพุทธศาสนาอยู่ยังรักพระ ปฏิบัติพระดีๆเยอะ จริงๆอ่ะมันต้องเกมเกงเกรงกลัวบาปกรรมมั่ง มันเธอเธอรู้ไหมฉันเข้าใจคนนะเข้าใจว่า บางทีผู้หญิงอ่ะ ไปเห็นพระเนี่ย ผู้หญิงที่มีปมในชีวิตเนี่ย บางที ลูกผัวพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยพอไปเจอพระพระพูดจาดี ก็รู้สึกอบอุ่นใจ ที่พระมีเมตตาปราณี ก็เกิด จิตปรุงแต่งขึ้นมาว่า ว่ามีความสุข แล้วก็ไปปฏิบัติพระ ไปอะไรจนเกินเลย จากพระที่ไม่มีกิเลสก็กลายเป็นกิเลสเกิดขึ้นเพราะว่า ด้วยสายตาด้วยอะไรต่ออะไรของโยมผู้หญิงที่ไป แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านไป มันก็เกิด spark ไง แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย พระพวกเนี้ยไม่ควรเข้าไป พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพระบางรูปก็ใจแตก บางรูปเขาไม่อะไรเขาก็ไล่กลับนะ ทุกคนอยากมีเงิน ฉันว่ามันป่วย มันมันหลายเรื่องอยากมีเงินด้วยแล้วก็ป่วยด้วย ป่วยทั้งจิตด้วย เป็นขบวนการ ไม่ถอดใจค่ะทำบุญก็เหมือนเดิมค่ะแล้วก็แต่ว่าเราก็จะเลือกวัดมากขึ้น ซึ่งจริงๆฉันเป็นคนเลือกวัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ฉันจะพูดกับทุกคนในไลฟ์สดมาตลอดสิบปีที่ไลฟ์สดมาสิบกว่าปีจะบอกเลยว่าวัดยากจนน่ะได้บุญเท่ากัน วัดบางวัดมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วไม่ต้องไปแล้วไปวัดยากจน หรือไปโรงพยาบาลไปโรงเรียน ไปคนแก่ไปเด็ก อืมฉันบอกตลอดอะ เคยมีพระมาก่อแกะไม่มีหนู ไม่มีค่ะ อืม ไปร้องเพลงเปิดหมวก เอาเลยหนูทำเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่เรา อย่างร้องเพลงเปิดหมวกเนี่ยเราก็ให้ความสุขกับเขาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ทำไปเลยค่ะ เป็นนักร้องต้องร้องเพลง ก็ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้อย่างอื่นมันก็ได้เธอ ทำอย่างอื่นมันก็ได้อย่าไปยึดติดอาชีพเดิมๆบางทีเราต้องมีมากมายหลายอาชีพ เคยเป็นนักร้องก็ไม่ต้องเป็นนักร้องไปตลอดชีวิตก็ได้เป็นนักร้องอาว่างก็ร้องไม่ว่างก็ไปเป็นลูกจ้างเฝ้าโรงเฝ้าร้านทำไร่ไถนาไปได้เงินเอาหมดอะเธอ อย่างอื่นทำไม่เป็น ไม่ใช่ทำไม่เป็นเธอ เธอไม่ทำเธอไม่ลองทำดู ต้องลองทำดูเธอ อย่าคิดว่าทำไม่เป็นอย่าขี้เกียจสิอย่าต้องแต่งตัวสวยร้องเพลงอย่างเดียวมันไม่ใช่ต้องอย่างอื่นก็ได้ โอ้ไป วัดยากจนบางทีก็ไม่มีเลยเห็นไหม เธอดูว่าวัดรวยเนี่ยเธอใส่บาตรไปเธออะไรไปต่ออะไรเนี่ย ทิ้งเยอะแยะมากมาย จริงๆพระเนี่ย บางวัดเนี่ย กับข้าวที่ใส่ใส่ไปอ่ะเขาเททิ้งหมดกองไว้ใครจะเอาก็มาเอาไปก็ไม่ได้ฉันไม่ได้กินหรอก อืม สวดมนต์ทุกวัน เฮ็ดกระจะอ๋อบางคนบางรูปเท่านั้นเธอ บางรูปบางรูปไม่เป็นหรอก ฉันก็ยังไปไหว้พระอยู่นะเหมือนเดิม แล้วเธอรู้ไหมฉันเป็นคนอย่างนี้นะ เวลาเจอพระเจอเณรเนี่ยขับรถอยู่ฉันก็ยกมือไหว้นะ ฉันยกมือไหว้นะฉันอย่างนี้เลยนะ มันมันเราได้ที่ใจเราอะ เราได้ที่ใจเราเธอ เรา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 ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปรู้ลึกยกมือขึ้นมาไหว้ได้ที่ใจเราจบแล้ว อืม ติดกล้องวงจรในห้องโอ้ไม่ได้หรอกเธอน้องพัด มันมีมากมายหลายอย่างวันนั้นคุยกับมดดำ มดดำมดดำบอกว่าตอนนี้ คือมันมีกฎหมายหลายขั้นตอนแล้วจริงๆฉันก็เราก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายสงฆ์ในประเทศไทยคืออ่อนมาก อ่อนมากทำผิดแค่แค่สึกมันไม่ได้มันต้องตามเส้นเงินมันต้องมันต้องทำมันต้องมีกฎหมายว่าทำให้พุทธศาสนาเสื่อมจะติดคุกได้ อืม มันมันต้องเป็นอย่างนั้นเธอกฎหมายสงฆ์ในประเทศไทยอ่อนมาก แล้วก็ มันจะต้องมีการสอบก่อนฉันว่านะ ก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะไปบวชต้องสอบ แล้วพอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการฝึก ฝึกการเป็นพระด้วย เหมือนเราไปฝึกงานในบริษัทสามเดือนผ่านโปรไหมถ้าไม่ผ่านโปรก็ออกไป บางทีมันต้องมีอย่างนี้ด้วย เธอฉันจะพูดให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยพระที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยจะพูดให้ฟังนะสมัยก่อนเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยมันมีวิชาศีลธรรม ศีลธรรม ว่าคนจะต้องมีจิตใจที่มีศีล อืม ขอโทษนะ น้องพัด พี่ขออนุญาต หนูต้องพูดดีๆด้วยนะ อย่าพูดอะไรให้มันล่อแหลมเยอะ ในใน ติ๊กต็อก ฉันคือฉันคนอายุหกสิบกว่า ต้องพูดพอพอดีพอดี นะอัมพัฒนะต้องพูดพอดีพอดี คือมีหลายคำที่เธอพูดมาแล้วฉันไม่อยากได้ยินใน ติ๊กต็อก ฉันนะ แล้วก็ ขออนุญาตนะเธอนะ มันไม่ได้เธอพูดดีๆ คือคือคนสมัยก่อนนะเขาเรียนหน้าที่ศีลเขามีเขาเรียนศีลธรรม แล้วพอตอนบวชเนี่ยเขามีจิตใจที่เป็นศีลธรรมเข้าไปบวช แต่คนบวชยุคนี้ศีลธรรมก็ไม่ได้เรียนพอไปบวชเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปบวชเลยจิตใจยังไม่ละมุนเลยจิตใจยังไม่มีศีลธรรมแล้วไปบวช มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้น จริงๆเธอคนสมัยก่อนกับคนปัจจุบันไม่เหมือนกัน มันต้องมันต้องมันต้องฝึกมันต้องมีกฎหมายออกมาแล้วก็จัดการ อ่า ต้องจัดการกับคนที่ทำให้ศาสนาเสื่อมและอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจับสึกอย่างเดียวต้องติดคุก วันนั้นคุยกับมดดำมดดำบอกพ่อบอกว่าไม่ง่ายคุณสุธาสุชาติตันเจริญบอกไม่ไม่ง่าย มันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใช่ไหมล่ะก็เลยกลายเป็นแบบเอ้ยต้องระวัง แต่พวกเราก็อย่าไปเสื่อมไปเสื่อมไปถอดใจกับพุทธศาสนานะ เพราะว่าศาสนาเนี่ย ศาสนาเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันช่วงกาลียุคมารมันจะออกมาทำลายพุทธศาสนาเยอะ ใช่ไหมล่ะ ต้องระวังเยอะมาก ระวังใจตัวเองด้วย พวกนี้นี่ทำลายทำลายจิตใจ คนที่นับถือพุทธนะพระพวกเนี้ย สำนักพุทธ ต้องมีใจเป็นธรรมด้วยสำนักพุทธอ่ะ ต้องมีใจเป็นกลางเป็นธรรมแล้วก็กล้าทำลงโทษกับพระที่ทำผิดวินัยร้ายแรง สำนักพุทธจะมาปกป้อง พระบางรูปไม่ได้ จะต้องออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่ปกป้องตัวบุคคล สำนักพุทธต้องแกร่งต้องแข็งและมีความเป็นธรรม นะคะ ข่าวพระมีทุกวัน ช่วงนี้แรงจริงเธอ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะก็เสพแล้วพอดีพอดี ตั้งใจทำมาหากิน ต้องตั้งใจทำมาหากินนะหนู อืม ตั้งใจทำมาหากิน เพราะว่า เพราะว่า เราต้องดำรงชีพอยู่ ด้วยความ ขยันหมั่นเพียร ยังไงก็ต้องจำตั้งใจทำมาหากินนะเธอ เนี่ยไปไหนมีแต่คนพูดเรื่องเนี้ย พูดเรื่องพระ ทั้งโลกเลยนะเธอ อยู่ตรงไหนทุกมุมโลกมีเพื่อน มีเพื่อนเป็นคนต่างศาสนาก็แบบ เขาก็ เราเข้าใจเขานะว่าเวลาเขาพูดอ่ะ เขาก็แบบอ่ะทำไมอ่ะของเขาไม่มีแบบนี้นะเขาเคร่งอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะทำแกงส้ม มีอะไรก็ใส่ ทำแกงส้มกินสักถ้วยหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูแกงส้มทำยังไงง่ายๆ ทำมาหากินอย่างเดียวเธอ เวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยใช้เงินหมด โอ้จากญี่ปุ่นนะคะโอไฮโอ ยังไม่ได้ลงเลยบุ๋ม หยิบกะปิให้ดูด้วย กะปิเจ้าอร่อยใช่ไหม โถบางทีมันหยิบขึ้นมาไม่ได้นะ TikTok เขาแบนนะเธอมันเหมือนไปโปรโมทอะแต่เดี๋ยวจะบอกว่ายี่ห้ออะไร แล้วเธอไปหาเองแล้วกันเนาะ อร่อยจริงกะปิ โอเคโอเค เดี๋ยวเอาให้ดู ศาสนาอื่นก็มีอ๋อ ไม่รู้ค่ะนั้นไม่รู้จริง ไม่ได้ลงลึกค่ะ แต่รู้แต่ว่าของเรามีอยู่ตอนนี้ สวัสดีอาจารย์กาดนะคะ เอาสูตรแม่ไปทำข้าวกล่องขายเธอโอ้โหทำไอ้นี่สิ เดี๋ยวฉันจะสอนทำไอ้นี่นะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะจะทำไอ้นี่ให้ดู อ่า กุ้งผัดสตอกะปิเดี๋ยวทำให้ดูเอาแบบอร่อยแบบไร้เทียมทานนะ แม่อายุจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ หวัดดีรอลอรอล่าค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำแกงส้มง่ายๆ ให้ดู มีอะไรก็ใส่ไป แกงส้ม หวัดดีแม่ดีตะแม่ดีค่ะน้องพลอยแม่สวัสดสวัสดพิมพ์คำว่าสวัสดมาอีกอันหนึ่ง สวัสดพรพรนิสาสวัสด สวัสดีอย่าดีคำเดียวแม่ดีค่ะบางที มันเป็นวัยรุ่นไปกูแก่มากแล้ว สวัสดีอภิใหม่ หวัดดีมนสิชาค่ะขอบคุณนะเคาะใจกัน บางทีภาษาวัยรุ่นไม่รู้หรอกฉันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แม่สวัสดีค่ะเออ พิมพ์อีกแค่หนึ่งสองสามสี่ สวัสดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็เออน่ารัก ไลฟ์เวลาไหนบ้างคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช้าเช้าเนี่ยอย่างเงี้ยแปดเก้าโมงอย่างเงี้ย เมเปิลค่ะ รักแม่รักลูก รักรักลูกเหมือนกัน อากดใจส้มมาหน่อยสิ ฟังแม่ทุกเช้าตื่นมาใช่ไหมแนนซี่หวัดดีน้องพีพีรภาพ พีรพล หวัดดีนะคะโอ้ใจส้มมั่งดอกไม้มั่งหัวใจมั่ง เธอรู้ไหมมีคนเนี่ยมีคนดูอยู่สามสิบคนนะหัวใจได้แสนดวง เนี่ยสี่ร้อยกว่าหัวใจได้สิบเคเอง คนไม่กด คนดูฉันก็บอกเขาไม่ค่อยกดเขาดูเพลินเขาพูดอย่างนี้ กดติดตามเลยนะเธอ ตอนนี้เก็บเงินอย่างเดียวนะเพราะว่าพวกมหาอำนาจของโลกอะเขาตีกันอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าจะสวิงแค่ไหน ดอลลาร์จะไร้ค่าหรือเปล่าทองคำจะราคาตกหรือเปล่าต้องต้องระวังตัวนะเธอ ต้องระวังตัวนะตอนนี้ วิธีการใช้จ่ายต้องระวังตัวมากๆอย่าไปซื้ออะไรที่ ซื้ออะไรมาประดับตัวเพื่อทำให้คนอื่นยอมรับในตัวเราไม่เอานะ อย่านะเธอ สวัสดีสมมาตรค่ะ เดนมาร์กค่ะ โซลุคุงค่ะต้องระวังนะเธอ อย่าไปซื้อเครื่องประดับตัวเพื่อให้สังคมยอมรับ อย่า อยู่แบบเรียบๆอยู่เงียบๆอยู่เรียบๆใช้ชีวิตเรียบๆอืม ไม่ใจส้มไม่มีมีแต่ให้ใจ งดสิ่งไม่จำเป็น เธอต้องไปเรียนคำว่าปัจจัยสี่ แล้วก็แล้วก็เข้าใจคำว่าปัจจัยสี่